둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 손을 손을 잡고 모두 다 즐겁게 뛰어봅시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
พี่ติ๊กตี้แล้วเราจะล้มไหมถ้าเราเราไม่ล้มเลย
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링 링가링가링가리 링가링가링 링가링가링가리 손을 손을 잡고 모두 다 즐겁게 뛰어봅시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
อันนี้เมื่อกี้นี่ของพ่อมายัง
ปูปลาปลาค่ะ
อุ้ยเกี่ยวอีกแล้วอ่ะ
เขามีโควต้าให้พนักงานไหม
นี่มายืนตรงนี้มีคนกระโดดอยู่ รอบละห้าคน
ไม่สนใจต้อง
ยัง
ค่ะมีติ๊กเวลานั่งกินกิน อยู่ตรงนี้
และกระเป๋าไว้ทางด้านซ้ายมือของท่าน ผู้เล่นท่านใดสวมรองเท้าแตะรบกวนให้ถอดรองเท้าแตะไว้ทางด้านซ้ายมือของท่าน งดบันทึกภาพในระหว่างเล่นเกมกระโดดเชือกขอบคุณครับ
เขาน่าจะได้โดนโดนเราไปลง
อ๋อใช่ อันนี้เราดูใน ติ๊กต็อก เลยนะ
ไม่แต่ว่าคนทำตรงแล้วแบบว่ามีคนลง อยู่กลางอะเชือกหย่อน กูกลัวอะไรรู้ปะ กูกลัวดีดดีดอย่างเงี้ยอีดอก ได้เป็นเซเลบ กูกลัวดีดดีดแล้วก็โดดลง
Stand by. Three, two, one, jump.
ผู้เล่นฟังกติกานะครับผู้เล่นจะต้องยืนประจำตำแหน่งบนแผ่นไม้หันหน้าไปทางด้านใดก็ได้รอฟังสัญญาณจากผู้คุมชุดชมพูเพื่อเริ่มเกมซึ่งจะหมุนทั้งหมดสี่รอบต้องกระโดดให้หมดทุกรอบห้ามจับเชือกห้ามวิ่งห้ามผลักผู้เล่นคนอื่นหากมีผู้เล่นคนไหนพลาดเกมจะหยุดทันทีเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยก่อนจะดำเนินการต่อจนครบสี่รอบเมื่อผ่านครบสี่รอบเชือกจะหยุดหมุนผู้รอดสามารถเดินออกจากเกมตามผ่านความสูงได้เลย
วางสัมภาระและกระเป๋าไว้ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้เล่นท่านใดที่สวมรองเท้าแตะรบกวนให้ถอดรองเท้าแตะไว้ทางด้านซ้ายมือของท่าน งดบันทึกภาพใน
หนึ่งสองสาม
Three, two, one, jump. Stop.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชั่วโมงเขากระโดดได้
Three, two, one, jump. Three, One jump. Three, two, one, jump. Clear. และกระเป๋าไว้ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้เล่นท่านใดสวมรองเท้าแตะรบกวนให้ถอดรองเท้าแตะไว้ทางด้านซ้ายมือของท่านงดบันทึกภาพในระหว่างเล่นเกม
นอนไม่รอดแน่นอนอยู่สูงเขา
Stop. Three, two, one, jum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 p. Clear. ขอให้ผู้เล่นทุก Three, two, one, jump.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  Clear.
โทรศัพท์ใครเอ่ย